เครียดเหรอ เฮ้ยไม่เครียดดีคนเราอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เออใช่ ขึ้นได้นี่ขึ้นได้ตรุษจีนเพิ่งผ่านไป ไม่ได้เจอกันเลยนะฮะ ไม่ได้เจอกันเลยนะ ใครใครที่เอ่อพลาดตรุษจีนไม่ได้เจอผมนะครับผมตอนนี้เปิดโอกาสแล้วนะฮะ เปิดโอกาสแล้วนะครับผม พี่เจ้าของร้านมีซองป่ะครับ มีซอง <laughs> อะไรนะ เงินทองเป็นของนอกกาย แต่บางครั้งหัวใจมันก็ต้องการ ครับตอนนี้กำลังกำลัง ทำบ้านอยู่ครับผม ทำบ้านอยู่นะฮะก็ก็ก็ใช้เงินพอสมควร ตอนนี้นี่อยากเร่งเร่งให้พี่ๆที่บริษัทรับงานเยอะมากเลย ครับงาน เรียกได้ว่างานในในดงในดอนก็ไปหมดตอนนี้ครับรับรับ รับทุกงานก่อนที่จะเข้าสู่ คุณแม่คุณแม่อยู่ใกล้ๆเอาไปให้คุณแม่ได้ มีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากัน ดอกไม้ทุกดอกให้นภัทร เสร็จแล้วนภัทรก็ไปให้คุณแม่ นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆที่ คิดถึงคุณแม่ผมทุกครั้ง ที่พับดอกไม้หรืออะไรมา เออผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งคือแบบ อายมากเลยนะเวลาไปซื้อของที่เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะหยิบตังค์จากกระเป๋าแล้วตังค์มันติดกันครับท่านผู้ชม คือทีหลังไม่ต้องพับละเอียดมากไง คือไอ้พวกกระดาษเทปกาวอะไรเงี้ยพี่นึกออกป่ะครับ คือพับไม่ต้องติดกาวแน่นมาก บางที ดอกหนึ่งทุกแบงค์ติดกันทุกแบงค์ แล้วพี่พี่พี่ช่วยแกะผม แล้วอายไหมอะพนักงานเซเว่นโอ้ยตังค์แฟนคลับให้มานี่หว่า คือเราก็เห็นสายตาที่เขาแบบเออ ดูถูกกึ่งเหยียดหยามเรานิดนึงนะ ก็ ดีดีบางคนยังไอ้นี่บางคนแม็กมาครับแม็กมานี่ถึงขั้นขาดก็มี นะครับผมก็ ก็เอาเอา ไม่เป็นไรผมโอ้สบายอยู่แล้วเรื่องการแกะอะไรแค่นี้ มันเป็นเรื่องเล็กน้อย เออ ขอบคุณมากครับผมดอกไม้สวยๆจากแฟนๆทุกคนผมจะเดินไปเอา ผมจะเดินไปเอา ขอโทษนะครับ ก็ อบคุณมากมากขอบคุณมากมากจริงๆวันนี้ดีใจร้องเพลงได้ตังค์ ได้ตังค์เป็นดอกไม้ดอกไม้พับติดติดหนึบหนึบเพราะแกะไม่ออก มากครับผมเอาละฮะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม ข้างบนนักดนตรียังต้องการดอกไม้ไหมฮะ ช้านะครับช้าผมไปนะครับผม โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยวเล่นคอนเสิร์ตก่อนนะเล่นคอนเสิร์ตก่อนนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มานั่งแขกมานั่งแขกขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ให้เลยครับ โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับผม ซองแดงมาแล้วซองแดง มีซองแดงเปล่า ครับ ครับ คุณแม่คุณแม่คุณแม่ยิ้มเยอะไปคุณแม่ยิ้มน้อยๆหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ โอ้ยมันเยอะไปแล้วครับผมเกรงใจเกรงใจเกรงใจ ผมไม่เอาให้แล้วให้เลยดิ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ได้ครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตอ้าว เมื่อกี้ลูกสาว ผมจะไม่เดินไปหาคุณแล้วนะฮะ เรียกคอนเสิร์ตเรียกคอนเสิร์ตก่อน กลับบ้านดึกดื่นโอ้ค่ำมืด พี่แพรเก็บไปดีนะ ถ้าหายไปแม้แต่ อ๋อเดี๋ยวพี่แพรบอกเดี๋ยวไปให้แม่ หาว่าไม่ทั่วถึงอีกคนฝั่งนี้มาฝั่งนี้ไม่มา ครับ นี่ครับผมแฟนคลับก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ครับ ไหนอ่ะอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ผมโอ้โหโอ้โหมันเยอะไป อ๋อ ให้พี่สบายแล้ว สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ นั่งก่อนนั่งก่อน อ่ะดีๆนะ เอาละ เดี๋ยวหา